พีเจพักอภิลาร์ ตุ๊กตาพีเจพักอภิลาร์ เจ้าแมวไป นะครับ ตู้ มันมีลิ้นด้วยเห็นไหม เห็นไหม
ไปเสร็จแล้วเหรอคะคนสวย
ตัวมันก็ถือว่ายาวใช้ได้เลยนะครับ ขาก็ เยอะใช้ได้ มีสีม่วงกับสีฟ้า
ได้เลยค่ะคนสวย
อยู่หน้าสิ มีสีขาวขาวนิ่มๆ ข้างหลัง หนอนปกติ มาถ่ายมุมกว้างหน่อยดีกว่า พีเจมันเดิน แค่นี้นะครับ